มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับผม จอยไปทำหยังตรงนี้ฮะ น้องจอย แล้วก็มาหาผลไม้นะฮะ เรียกว่าหมากสมหม้อนะครับ ภาษาไทยไม่รู้นะครับ ว่าเขาเรียกยังไงนะฮะ ตึงตึงนะครับ เสียงนก เรามาดูกันเลยนะฮะ ดกนะฮะ เกือบแล้วนะครับ เกือบจะได้ตัดทิ้งนะครับ นู่นลูก นั่นละ พูนั่นละ ใหญ่นะ เออ พูนั่นละ ใหญ่ๆ นั่นละ เอ้ย ร่วง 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 เอาลงมาแล้วนะครับ อึ๊บ เดี๋ยว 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 ปึ้ม นี่นะครับ เอาไปดองอร่อยนะฮะ ผลไม้ชนิดนี้นะครับ หาได้ทานยาก ทานยากมากนะครับ หาเวลาทานนะฮะ ที่เดิมนะ มันมีง่านึงอยู่นะ มัน กิ่งมันบังอะนะ โอ้ย บองเก่า บองเก่า อีก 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 ขึ้นไปนะ บ้องที่เอาไอ้แรกๆ นะ สอดเข้าไปเลย อันนั้นลูกใหญ่อันนั้นนะ เออ ตัวนั้นก็ได้นะ บ่งมันโดนเมื่อกี้นี่นะ นะ ตัวนั้นละ เห็นง่า เอาเลย นี่ครับคนอยู่นี่นะครับ หมากสมหม้อนะครับ โบ๊ะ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  โบ๊ะ นี่แหละนะผู้เชี่ยวชาญ ชำนาญขึ้นต้นไม้นะครับ เหลือแต่ใบวะ ถ้าดองนะฮะได้จะประมาณ 2 กิโลน่าจะได้นะครับ อี แก้ว พอแล้ว อึบ อึบ นี่นะฮะ ผลผลิต ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เราก็ไปให้ไปเดือนนะครับ ส่วนลูกที่ร่วงเราก็เก็บ ไปกินกับแจ่ว เอ้า น้องชาย น้องชายมันยืนรอ หัวเขามันยืนรอ กับนาเดียนะฮะ ว้ายทำเนยทำเนยเอ้ยเร็วเร็วเร็วหัวขอไปอีละ มึงไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว อ้ายเฮ็ดหยังน่ะฮะ อ้ายเฮ็ดหยัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้ายเฮ็ดหยังฮะ อ้ายจะไปไส โอ้ยอยากได้บักสมหม้อบ่มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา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  เข้าในข้างในเร็ว เอ้าเฮ็ดอีหยังน่ะบัดนี้
ต้นไม้
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยโหลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
ใหญ่
โอ้โห
ปาด โอ้ยของยายเพิ่นเด้อนี่ มาเร็ว ฮะ
อย่าใส่หมดนะไว้กินด้วย
โอ้อย่าเพิ่งแย่งกัน
<laughs>
เดี๋ยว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 
เอาเอา เอา
โอ้ยอีลาอีลาอีลา
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยปากกาไปละโอ้ยมันก็กินหวะ
เพิ่นได้ อยากลินอยากลินหวาน
มันกินไม่ต้อง
แม่น
เอาเล่นด้วยค่ะ
เอาก็เฮ็ดพริกเจียวละบาดนี่ เพิ่นได้หมักสมหม้อเอ้า ลินลินคนเดียวอะไร เอ้า อึบเอ้าเควียงแรง โอ้ยเอ้ย คัก เอ้าของนาเดียล่ะเดี๋ยวนี่ เวลาน่ะ
เล่นมันมาคักมันมา
โอ้ยมันกิ้งไง
ใช่ เล่นเหมือนฟุตบอลอะ
เอาหาเอาเคลียร์เคลียร์ เอ้ามันออกมาอีกย่าโอ้ย เอ้า หายแล้ว โอ้ยกิ้งเลยทีนี้โอ้ยสนุก โอ้ย เอาได้เต็มเอาได้น่ะ เอาทับเลยเออทับให้มันแตกเลยเออ เอาทับ เออ โอ้ยมีความสุข เพิ่นได้หมักสมหม้อ อ้วนอ้วนบ่เล่นบ่กับพี่โน่มา อุ้ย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 เห็นยังไงนี่ฮะ ทำแจ่วปลาร้าเนาะ
มีอยู่นะหมดแล้วบอก
ของผมมีอยู่
มีอยู่นะทำอยู่
นี่
กินหมดแล้วบอก
เนี่ยแม่ซื้อมาไว้ตั้งเยอะ ปลาร้าไอ้ปลากับของนะ แซ่บ
ปลาร้าปลากระดี ให้แม่ไป ถุงนึง
อ้าวมานั่งท่าเฮาเห็นยังวะเนี่ย ฮะ เฮ้ยอันนั้นอันนี้
ตลาด
นอนเฝ้าเลย
วันพุธ หมดแล้วว่ะ
อันไหน
หมดยัง
ยังตั้งเยอะ เอ้ากินเฉยเลยเอ้า มันมุดเข้าไปในป่ายานี่โน่ก็เอาแล้ว เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยหัวขอ เนาะ ตึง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 นั่นอ้วนเอาเลย อยากเล่นเท่าน่ะ เดี๋ยวไปเก็บไอ้หมากที่ร่วงก่อน ไปเร็ว ไปเก็บซอยกันเร็ว ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะช่องบ่าวซ่อน ชาแนล เจอกันใหม่นะคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ